ไม่มีอะไรเป็นเรื่องบังเอิญ กรรชัยขนลุก แตงโมวันนี้เมื่อปีที่แล้ว ตรงกันจนอึ้ง หนุ่มกรรชัยเผยช่วงต้นรายการขณะทำรายการโหนกระแส วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเป็นวันที่มีพิธีส่งแตงโมภัทรธิดาหรือแตงโมนิดา สู่อ้อมกอดพระเจ้า จึงได้เชิญอาจารย์ธงชัยประดับชนานุรัตน์ ศาสนาจารย์ผู้ประกอบพิธีไว้อาลัยให้กับแตงโม มาออกรายการ โดยหนุ่มกรรชัยได้กล่าวว่า เป็นเรื่องที่แปลก วันนี้วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมกำลังทำเรื่องราวส่งคุณแตงโมสู่อ้อมกอดของพระเจ้า ย้อนหลังไปปีที่แล้ว ในวันนี้วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม แตงโมมานั่งอยู่กับผมข้างๆ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมคุยกับแตงโมถึงเรื่องราวชีวิตของเธอ การที่ไปทำศัลยกรรมใบหน้า แล้วหน้าผิดรูป เธอท้อแท้ แล้วเธอกลับมาสู่ผ่านไปหนึ่งปีวันนี้ผมต้องทำรายการนี้ เป็นการส่งแตงโมกลับคืนสู่อ้อมกอดพระเจ้า มันเป็นความบังเอิญหรือมันคืออะไร พูดลำบาก มันก็งง มันแปลก ขณะเชิญอาจารย์ธงชัยประดับชนานุรัตน์ ศาสนาจารย์ผู้ประกอบพิธีไว้อาลัยให้กับแตงโม ได้เผยถึงความบังเอิญที่แตงโมนั่งที่เดียวกันในรายการกับอาจารย์ เมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมา วันนี้อาจารย์มานั่งตรงนี้ว่า ภาษาอังกฤษเรียกว่า ไซน์ภาษาไทยก็คือ หมายสำคัญ การบ่งชี้ว่าจะนำไปสู่บางสิ่งบางอย่างที่มีความหมาย หนุ่มกรรชัยกล่าวว่า แตงโมนั่งเก้าอี้นี้วันนี้เมื่อปีที่แล้ว วันนี้อาจารย์นั่งเก้าอี้ตัวนี้ และอาจารย์ต้องเป็นคนทำพิธีส่งแตงโมกลับสู่พระเจ้า ทางด้านโบทีเคได้วิดีโอคอลมาจากในงานของแตงโม หนุ่มกรรชัยถามว่าเชื่อเรื่องของทรายไหมหมายสำคัญที่แตงโมเคยมาสัมภาษณ์ตรงนี้ วันที่ สิบเอ็ด มีนาคมปีที่แล้ว ที่นั่งที่อาจารย์ธงชัยนั่งปีที่แล้วแตงโมนั่ง วันเดียวกัน เวลาเดียวกัน แต่วันนี้คนที่ส่งแตงโมกลับสู่อ้อมกอดพระเจ้า มันนั่งอยู่ตรงนี้ อาจารย์บอกว่ามันคือทราย มันคือหมายสำคัญ โบทีเคกล่าวว่า โบเชื่อว่าทุกอย่างไม่มีอะไรเป็นเรื่องบังเอิญ ทุกอย่างได้วางเอาไว้หมดแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ข่าวสด รายการโหนกระแส อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ และถ้าหากใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ